วันนี้เราจะมารีวิวมือถือเครื่องนี้ฮะ มันคือโทรศัพท์ HUAWEI Nova เก้า SE ก่อนอื่นมาดูสเปคกันดีกว่าฮะ คุณลิเซีย
อ่ะ สเปคเริ่มเลยด้วยกล้องหลังเลนส์ wide main ร้อยแปด ล้านนะคะ ความละเอียดสูง เลนส์ ultra wide แปด ล้าน กว้าง ร้อยสิบสอง องศา เม็ดใหญ่เหมือนกันนะ
เนี่ยโชว์ให้ดูดิ เนี่ยมันใหญ่ประมาณเนี้ย
อ่ะ มันเออจริงด้วย อืม ใหญ่เลยแหละ
อืม
มีเลนส์ macro สอง ล้าน มีกล้อง depth สอง ล้าน มีกล้องหน้า สิบหก ล้าน
กล้องหน้าที่คุณใช้เซลฟี่ความละเอียด สิบหก ล้าน
อืม เยอะนะ
อืมประเด็นมันอยู่ตรงนี้ มันเป็นโทรศัพท์ที่ราคาไม่ถึงหมื่น แต่ว่าเขาให้สเปคกล้องมาขนาดนี้ นี่คือความคุ้มค่าอย่างหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไป test นะฮะว่าไอ้ความคุ้มค่าเนี่ยมันให้ผลออกมาประมาณไหน
มันยังไม่พอแค่นั้นนะ
เออ
ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ ขนาด หก nanometers นะคะ แล้วมันก็มีแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ hours และมันก็มี Super Charge หกสิบหก วัตต์
ชาร์จไวด้วย
อืม ชาร์จไว
เลนอะไรเป็นเลนอะไร อันแรกที่พี่
Wide main
ก็คือเลนส์ wide main ร้อยแป่ดล้านนะฮะ
ใช
แล้วก็ไอ้ข้างล่างเนี่ยฮะนะไอ้เม็ดใหญ่ๆเนี่ยคือเลนส์ ultra wide แปดล้านคร่าวๆแค่นี้แหละประมาณนี้
อือ ฮึ อือฮึ
อันนี้จบเรื่องสเปคแล้ว เดี๋ยวเราไป test กันฮะว่าการถ่ายวิดีโอและการถ่ายภาพนิ่งมันให้ผลเป็นยังไง กล้องตัวนี้
อืม
สามารถที่จะถ่ายกล้องหน้าสลับกับกล้องหลังตอนที่ถ่ายอยู่ได้
ตอนที่ถ่ายอยู่แบบสลับ
หน้าหลังเลย
เดินมาเจออะไรน่าสนใจสลับเลย
หันไปถ่ายอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู เราเริ่มจากกล้องหน้าก่อนดีกว่าฮะคุณอาลีบี
โอเค
เราก็จะกด record นะฮะ ถ่ายกันไปปุ๊บ
อืม
อ่ะ สวัสดีครับพี่บี
อืม
วันนี้เรามาเดินเล่นกันนะฮะมารับแสงอาทิตย์
อืม เรามาเดินเล่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่บีไปอยู่นั้น เอ้ย พี่บีไปอยู่นั้น กดสลับ นี่ ต่อเนื่องได้เลย
นี่นะคะพระอาทิตย์ซื้อมาเองนะคะก็จะกลับไปข้างหลัง
กดสลับปั๊บเอ้ย
อืม กลับมาแล้วนะคะ
กลับมาแล้ว นี่ฮะคือการสลับไปสลับมา หรือเราอยู่กันสองคนแบบนี้ อยากจะถ่ายวิว อยากถ่ายวิวโอ้คุณอลิเซียพระอาทิตย์จะตกดิน
อืมพระอาทิตย์สวยมาก
จิ้มเข้าให้
โอ้
นั่นไง
ยชมพู
พระอาทิตย์จะตกดิน smooth smooth และถัดไปนะฮะ ก็คือเราจะ test feature ของการถ่ายวิดีโอที่ชื่อว่า Dual View มันจะเป็นลักษณะของการถ่ายกล้องหน้าและกล้องหลังไปพร้อมกัน หรืออาจจะถ่ายกล้องหลังไปพร้อมกันก็ได้ โดยมันจะแบ่งจอเป็นซ้ายกับขวา สมมุตินะฮะ เราจะถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังไปพร้อมกัน ผมกับคุณอลิเซียเนี่ยอยู่ตรงข้ามกัน วิธีกดนะฮะ เราก็กดไปที่โหมด
อือฮึ
แล้วก็เห็นไหม Dual View
อ่าฮะอ่าฮะ
กด Dual View เข้าไป
เป็นรูป infinity
ใช่ มันก็จะออกสภาพแบบนี้ฮะ
เฮ้ยเท่
ออกเป็นสองฝั่ง แล้วผมก็ record ปึ๊ก
เฮ้ย อันนี้อาจจะใช้ในกรณีการพาเดินตลาด พาเที่ยว ก็จะมีในส่วนของต้นไม้นะคะ แล้วก็คนมาออกกำลังกายนะคะ ถือเป็นสวนที่อากาศดีมากนะคะ เพราะว่าก็ให้คนออกกำลังกายกันเยอะๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ
อันนี้ก็คือ Dual View ที่เป็นกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกัน ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือเป็นกล้องหลัง แต่เป็นสองกล้อง
อืม
คือเป็นเลนส์ wide กับเลนส์ tele นะคงงงใช่ไหมว่ามันยังไง
นั่นน่ะดิ
วิธีการก็คือเราก็แค่กดไอ้ปุ่มเปลี่ยนกล้องแค่นี้แหละ มันก็จะเป็น wide กับ tele record จาก wide และ tele พร้อมกันเดินเข้าไปแล้วนี่ฮะ ผมก็เล็งเลยปึ๊บให้คุณอยู่กลางเฟรม คือหลักๆก็คือเล็งไอ้กล้องทางซ้ายฮะ ให้อยู่กลางเฟรมเป็นหลัก อืม มันก็จะเป็นแนวเหมือนแบบ เห็น close up ไปด้วย แล้วก็เห็นการแต่งตัวแบบเต็มตัวไปด้วย เออ ประมาณนั้นแหละ หัวเว่ยเนี่ยเขาจะให้แอปพลิเคชันอันหนึ่งที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอ มีชื่อว่า
Pedal Clip
ไอ้โปรแกรม Pedal Clip ที่บีพูดเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ
อืม
นี่ อันนี้ อันนี้เลย
อืมม่วงๆเหรอ
ม่วงๆเนี่ย ไอ้ที่เป็นรูปคล้ายๆการตัดต่อเนี่ย
อือฮึ
จิ้มเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ มันไม่มีลายนงลายน้ำ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมของหัวเว่ย
ของหัวเว่ย
เริ่มต้นเนี่ยก็คือเราต้องกด get started เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เลือกคลิปที่เราอยากจะตัดต่อนะ เราก็รู้แล้วอ่ะคลิปนี้เกี่ยวกับลิ้นจี่ แล้วก็มีคลิป insert ลิ้นจี่พี่ก็กด import จึ๊กเข้าไปเนี่ยไอ้สองคลิปเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้
อือฮึ
เข้าเป็นเป็นไทม์ไลน์เห็นไหมฮะเราก็เลื่อนไทม์ไลน์ได้ เราอาจจะตัดหัวทิ้งเห็นไหมพี่ยังไม่พร้อมปึ๊บ
กล้องสวย
อ่าแล้วก็มาถึงตรงนี้ใช่ไหมพอเราพร้อมตรงนี้เรากด edit นะฮะตรงนี้ครับปั๊บพอเราเลื่อนไปเลื่อนเลื่อนเลื่อนจนถึงจุดที่เราอยากจะเริ่มใช่ไหม
อือฮึ อืม
อ่าสมมุติว่าสมมุติว่าตรงนี้อ่าพอเราจะเริ่มตัดตรงนี้เรากด split นี่นะ split ปึ้งมันจะตัดออกใช่ไหมเราก็ไปจิ้มคลิปที่อยากจะตัดทิ้ง
อืม อืม ลบทิ้งไปเลย
อ่านี่ปุ่มลบอยู่นี่
อืม
กดลบปาบหายไปแล้ว
delete
คราวนี้หัวมันจะอยู่นี้แล้ว
เดี๋ยวนี้เนี่ยผลไม้ทำการแปรรูปหลายรูป
เฮ้ยเสียงโอเคนะ
เสียงดีแล้ว
แบบ
เสียงชัดนะ
หนูพูดเสียงเบานะ
แต่ว่าเราก็จะเห็นพวกแบบผลไม้อบแห้งเยอะ
ใช่ พี่ก็ฟังบี บีดูเสียงเบานะ
อย่างพวกสตรอเบอรี่อบ
อืม
แต่นี่มันชัดนะ
แห้งมะม่วงอบแห้งอะไรเงี้ย
อ่า สมมติตรงนี้นะ พี่อยากจะ insert นะปั๊บพี่ก็กด
อืม
split ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วพี่ก็ไปเอาไอ้ไอ้ไอ้คลิปลิ้นจี่เนี่ย
อืมสลับ
เนี่ยเนี่ยไอ้ภาพลิ้นจี่เนี่ยเนี่ยกดแช่เข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะ adjust order
สลับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ นั่นแน
เออเป็นไง
่ ถูกต้อง แค่นี้เอง
ถูกไปซะ
เออ แค่นี้มันก็สลับไปแล้ว
สีนี้คือ dry ลิ้นจี่เป็นกล่องชมพูแบบนี้
เห็นไหม
นี่นะครับอันนี้ก็คือถือผลิตภัณฑ์
อืมอืมอะไรอย่างนั้น
อ่า สมมติเอาแค่นี้ แล้วก็ split แล้วก็ลบ แล้วก็จบคลิปเลย นี่ก็คือคร่าวๆ ตัดแบบนี้ คุณก็จะได้คลิปออกมาเรียบร้อย ถ้าคุณอยากใส่เพลงเข้าไป ตรง shot insert ตรงนี้ใช่ไหม เพิ่มเพลง เราก็ไปตรง sound อันนี้เขาจะมี
อืม
sound ให้เลือก คุณจะ record เพิ่ม คุณจะเลือก sound effect เออภาค
ภาคเห รอ
ใช่
อืม
หรือว่าคุณจะเลือก music ก็ได้ อ่ะพี่เลือก music อ่า
Add music
music อันนี้เขาก็จะมี
มีให้เลยเหรอ
มีให้แล้ว สมมติว่าเอา
โอ้ happy moment มา
Happy Moment อ่ะ use นี่มันก็จะไปอีกอีกอันหนึ่งเห็นไหมด้านล่างเนี่ยเห็นไหมพี่จะมาใส่ตรงนี้ พี่ก็เลื่อน เห็นไหมกดแช่แล้วลาก กดแช่แล้วลาก นี่ครับ ลาก ลากจนกระทั่งมันมาถึงตรงเนี้ยปึ๊บ นี่ครับ สมมติว่าตรง shot insert เนี่ยจะให้มีเสียงปึ๊บ
สีนี้คือ dry ลิ้นจี่เป็นกล่องชมพูแบบนี้
ก็คือ
ถือผลิตภัณฑ์
ใช่ฮะใช่ สมมุติเอาแค่นี้
ที่อ่ะสมมติ
อืม
แล้วหยุดอยู่แค่นี้ แล้วพี่จะทำการ split เสียงทิ้ง
อืม อืม
ตัดเสียงปุ๊บ เนี่ยแค่เนี้ยทิ้ง แล้วกดอันนี้ delete ปั๊บ
มันเลยดูแบบ practical เนาะ
ใช่ หรืออยากจะยืด
มันใช้งานแบบดีอ่ะ
ยืด ยืดหด ยืดหดก็ยืดเอา เห็นไหม ให้เสียงมันเบาลง เราจะไปเลือกได้ยังไงเนี่ย มัน มันจะมี volume ได้ด้วยนะฮะ บอกเฮ้ย เมื่อกี้เพลงดังไป อ่ะ กด volume ลด volume ลง แบบนี้เหลือสัก สามสิบแปด เป็นเพลงคอคอ แล้วก็
ถือผลิตภัณฑ์
fade ได้ด้วยนะ จิ้ม fade นี่จะปุ๊บ นี่ fade in fade out บอก fade in Fade in ประมาณนี้หนึ่ง fade out ประมาณหนึ่ง
อืม
อ่าแล้วเรามาลองฟัง
ใช่ฮะใช่
เนี่ยมันจะ fade out ไปจะ
อืม Export
export export ก็ข้างบนนี้เลยครับคุณลิเซีย
นี่มันใช้งานง่ายดีเนาะ
ใช่เนี่ยกด export ไปแล้ว แล้วก็เขาจะให้เลือก resolution แล้วก็เลือก resolution หนึ่งพันแปดสิบ
พันแปดสิบ
เพราะว่าวิดีโอของเครื่องนี้มันถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ ก็คือ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ว่า หนึ่งพันแปดสิบ เป็นแบบนี้ frame rate ก็ สามสิบ เฟรมตามที่เราถ่ายมา แล้วก็กด
อืม
export นี่ ก็รอมัน export ไป มันก็จะมีสัญลักษณ์ให้เราดูนี่นะฮะ มันจะค่อยๆแบบ
อ่า
ไหลไปเรื่อยๆ อันนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ finish นะครับ มันก็จะถูกเก็บเอาไว้ในแกลเลอรี่ของเรานะฮะ โหมด Video Search หรือโหมดการค้นหาภาพ สามารถจะค้นหาภาพได้โดยใช้ keyword นะฮะ ทั้งที่เราไม่ได้ใส่ keyword ไว้ แต่เขาจะไปค้นหาจากตัวรูป เราก็กดไปที่แกลเลอรี่ แล้วคุณอาจจะเลือกเป็นอัลบั้มแบบนี้ก็ได้อ่ะเสร็จแล้วคุณก็ search ไปเลย search เข้าไปว่าเป็นดอกไม้ รถยนต์ อะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะ มันก็สามารถจะ search เจอได้ แต่ว่าในเคสนี้ผมจะ search จากเดือนที่ผมถ่าย ก็คือเดือนมีนา ผมก็ search เป็นภาษาอังกฤษ M A R C H มันก็จะขึ้นครับ เห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้น March เอาไว้หมดเลย เราอาจจะถ่ายภาพเยอะถ่ายวิดีโอเยอะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ภาพที่เราไปถ่ายเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ก็ search เป็นชื่อแบบดอกไม้ต้นไม้รถยนต์อะไรอย่างนี้ไปเลยนะฮะ มันก็ช่วยให้เราแบบค้นหาภาพที่เราต้องการได้ง่ายขึ้น โหมดถ่ายภาพนิ่ง High Resolution ความละเอียดสูง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล วิธีการเลือกนะฮะ เลือกแบบนี้ เรากด more ตรงนี้ แล้วมันจะมีขึ้นมาเลยนะฮะโหมดที่จะใช้คือ
อ่า
High Res
High res
ป๊าบ
มันก็จะขึ้น
ซึ่งก็จะใช้กล้องอื่นไม่ได้เลย นอกจากเลนส์ wide main โอเค
อืม
High Res นะฮะ จะถ่ายทั้งหลาย ๆ แบบเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยหนึ่งสองอืม High Res เนี่ย มันจะต้องรอสักครู่ เพราะว่ามัน High Res มันจะใช้เวลา process แป๊บหนึ่ง close up อืม ที่สบตากับเรานะฮะ High Res ลองซูมดูนะ
อืม
ปึ๊บปึ๊บมันละเอียดขนาดนี้เลยนะครับ
อืม
นี่คือความละเอียดระดับ High Res นะฮะ
สวยอะเป็นละเอียดที่แบบสวย
เออ เนี่ย อันเนี้ยดูอันนี้นะ High Res บึบ
อืม ก็ เออ ดีนะ ดีเลยนะ
บึบ
อืม
detail ไฟล์มันอย่างใหญ่เลยอะ <laughs> Resolution ก็คือเก็บ
อืม
detail ได้นะครับ ไฟล์มีความละเอียดสูง ในบางกรณีนี้เราอาจจะเอาไป crop ตัวภาพนี้ แล้วอยากจะ crop เนี่ยมันก็ทำได้นะฮะ โดยไม่ได้เสีย resolution ด้วย crop ปึ้งเข้าไปใช่ไหม crop ให้กลายเป็นแบบเนี่ย สมมติว่าผมอยากได้ภาพแนวนอนแบบเนี้ยอ่า
เอา Headshot เลยใช่ไหม
headshot สมมติว่าอยากได้ headshot crop ให้ดู
อันนี้ crop ให้ดูเป็นตัวอย่าง
มันทำให้มันเกิดความหลากหลายขึ้นยิงยังซูมเข้าไปได้อีก High Resolution เนี่ยมันจะได้เรื่องนี้ก็คือเรื่องการเอาไป crop แล้วไม่สูญเสีย detail มันมาเต็มมันสามารถมา crop แก้ composition ของภาพได้ ถ่ายเป็น High Res เนี่ยขนาดไฟล์เนี่ยนะฮะจะอยู่ที่นี่ครับ สี่สิบสองจุดสาม เมกครับ
อืม
แต่ถ้าถ่ายธรรมดาเนี่ยขนาดไฟล์อยู่ที่ หกจุดแปด เมกครับ Night Mode
แสงอืม Super Night Shot ด้วยเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าสอง นิ้ว แล้วก็มี Multi Frame Fusion Algorithm นะคะ น่าหมั่นไส้วะ
Night Mode เราก็เลือกตัวนี้นะฮะ เลื่อนไปจะเจอ Night เนี่ยแหละครับ แค่นี้ Night Mode โอเค มา Night Mode เออ นั่นแหละสวย บีขยับไม่ได้ night mode ห้ามขยับ <laughs> มันเป็น multi frame fusion algorithm นะฮะ มันจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเลย เอาละสวย หนึ่ง สอง ประมาณสี่วิ สอง หนึ่ง ศูนย์ แชะ <laughs> นานนิดนึงนะฮะ night mode อ่ะมาดูกัน นี่
อืม
เฮ้ย ไม่เลว
สวยงาม
ซูมดู เฮ้ยน้อย
เฮ้ย มัน
น้อย น้อยโอเคนะ อืม นี่ประมาณนี้เลย clean ไหม
คลีน
clean
ทดสอบเซลฟี่กล้องหน้า สิบหก ล้าน
โหมดเซลฟี่ อ่า ซึ่งวันนี้เดี๋ยวคุณสโนพลอย
ค่ะ
อ่า ลูกพี่ใหญ่ของแก๊งสโนเรานะฮะ จะมาช่วย test การเซลฟี่ให้ผม วิธีเลือกโหมดเซลฟี่นะฮะ เราจะไม่เซลฟี่แบบธรรมดา ก็คือการเลือก photo แล้วหันหน้ากลับมาเป็นแบบนี้ เลือกโหมด Portrait นี่ ซึ่งก็คือตรงนี้จิ้มมาที่ Portrait ปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วเราค่อยพลิกกล้องกลับ อันนี้นะครับ กลายเป็นเซลฟี่แบบเบลอหลัง และแน่นอนว่าเราจะเลือก bokeh ได้ด้วย แล้วก็เลือกโหมด Beauty ได้ด้วย สมมุติว่า Beauty เนี่ยเราเราปิดไว้ก่อน เราอยากจะเห็นการเบลอหลังแบบเซลฟี่นะครับ เราปิด Beauty เสร็จเรียบร้อยปั๊บ ถ้าใครชอบ Beauty ก็เปิดไว้นะ แต่ว่าผมขอปิด แต่ว่าผมจะมาโฟกัสที่ bokeh คุณก็เลือกไปที่ bokeh อย่างนี้ อ่า คราวนี้มันจะทำ background blur ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาดู Snow Point เซลฟี่แบบเบลอหลังกัน
สังเกตว่าฉากหลังเนี่ยจะเบลอกำลังดีไม่มากไม่น้อยเกินไป ถือว่าเป็นการเบลอหลังที่สมจริง เซลฟี่กล้องหน้าโหมดกลางคืน
เรามาถึงช่วงกลางคืน ซึ่งเป็นเวลาของ Night Mode ในการเซลฟี่วิธีการเลือกทำแบบนี้นะฮะ Night Mode นะฮะปุ๊บเลือกมาที่ Night เสร็จแล้วเราก็ทำการกดหมุนกล้องแบบนี้นะฮะอ่าคำถามก็คือกรอบอะไรฟะ คือกล้องพยายามจะทำตัวเป็นแสงสว่างให้คุณเซลฟี่ได้ นี่คืออีกจุดหนึ่งของความฉลาดของตัวซอฟต์แวร์ กรอบขาวเนี่ยมันทำให้
อ๋อ มันเป็นแสง
เหมือนไฟอะส่องมา เพราะเขาคิดว่าถ้าคุณจะเล่น
อ๋อ
Night Mode เนี่ยหมายความว่าแสงไม่มีเลยอ่าแล้วคุณจะถ่ายได้ยังไงให้สวย
อืม อ๋อ
อ่าเปิดแฟลชไม่มีแฟลชตรงนี้นะฮะเห็นไหมกล้องหน้าไม่มีแฟลชเขาก็เลยบอกงั้นตัวโทรศัพท์เป็นไฟ
เดี๋ยวไว้
แอล อี ดี ให้เลย
ใช่ทุกคนดูหน้าพลอยมันจะแบบ
มันจะสว่างนะครับ
เนี่ย มันจะสว่างขึ้น
อ่ามี
เพราะว่าไม่ใช่แค่จอนะ ไม่ใช่แค่แสงจอแต่เป็นแสงที่เขาเพิ่มขึ้นมาจากแบบ night mode
อ่า ใช่ครับ เพราะงั้นถ้าเกิดมันอยู่ใน Night Mode แล้วเซลฟี่แล้วมันขาวๆเงี้ยอย่าแปลกใจ นี่คือเป็นเทคนิคที่ทำให้หน้าเราสว่างอ่ะคุณสโนฟอย
<laughs> ขอตัวเซลฟี่นะคะ
จัดไป
สิบนาที
โอ้โห
<laughs>
นี่ครับท่วงท่านะฮะเออคุณต้องรอให้มันดังแคลบก่อน
โอ้
เออเนี่ยต้องรอให้มันดังแคล้บก่อนอย่างนี้อ่ามันจะรอประมาณอึดใจนึงนะครับ
แบบนี
และนี่ก็คือภาพที่ได้จากการเซลฟี่ใน Night Mode นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วสภาพแสงที่คุณกำลังเห็นอยู่เนี่ย จริงๆแล้วความมืดมันประมาณนี้ครับ
นี่ก็คือค่อนข้างจะมืดมากนะ
ใช่ใช่ที่นี่มืดจริง
ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นกล้องเนี่ย เปิด เอฟ หนึ่งจุดแปด Speed Shutter หนึ่งต่อ ห้าสิบ ไอ เอส โอ ดันไปถึง สองหมื่น เลยนะฮะ ภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ มันจะโหดขนาดไหน คุณก็คิดดูสถานการณ์ตอนนี้กันแล้วกัน
ใช่ ใช่
ขอบคุณ Snow Point มาก ถ้าใครอยากตาม Snow Point ตามได้ที่
ช่อง Snow Point ค่ะ มีแฟนเพจ Facebook นะคะ ไอ จี Snow Point แล้วก็ YouTube Snow Point หมดเลย
Ecosystem คืออะไร
มันคือการทำงานร่วมกันด้วยอุปกรณ์แบรนด์หัวเว่ยเหมือนเหมือนกัน อย่างอันนี้คือนาฬิกาสมาร์ทวอทรุ่น
Huawei Watch จี ที สาม
หัวเว่ย MateBook ที่มี support หัวเว่ยแชร์ เอาเรื่อง basic ง่ายๆเลยนะ คือเรื่องการถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป เราสามารถควบคุมได้จากนาฬิกา
กดอัดในนาฬิกาได้เลย
ใช่ กดแอปนาฬิกามาอย่างนี้ปึ๊กหนึ่งที อ่ะ เลื่อนหาเลย เลื่อนหาเลยครับ
อุ้ยสวยอ่ะ
เจ๋งไหม
เออ
เราเจอรูปกล้อง กดกล้องเข้ามาฮะ Connect to Camera เรียบร้อย เวลาที่เรากดอัด เรากดจิ้มเข้ามาอย่างนี้ มันจะอัดแล้ว
อืม
เนี่ยคืออัดเลย เนี่ยมันอัดอยู่ ถัดไปเราจะต้อง transfer มันลงสู่โน้ตบุ๊กด้วยหัวเว่ยแชร์
อืม
เห็นสัญลักษณ์นี้ใช่ไหมฮะ หัวเว่ยแชร์
อืม
เอาไอ้เนี่ยแปะเข้าไปตรงหัวเว่ยแชร์
อ่า โอเคมา
มา
ลอง
มา เนี่ยฮะ มันจะขึ้น
พอเราแปะปุ๊บ
มันจะขึ้น connect เราต้องกด connect
Connect
จึ๊กเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปที่คอมครับ นี่ ที่คอมมันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นแบบนี้
มันเด้ง noti ขึ้นมา
อนุญาตเสมอไหม เสมอ
เสมอ
อ่า เสร็จแล้วมันจะทำการเชื่อมต่อสำเร็จนะฮะ พอมันเชื่อมต่อไปเมื่อกี้นะ เราก็กดแช่ติ๊กเอาไว้
อ่า
แล้วก็คลิป insert นี่เราก็กดแบบนี้
อ่า
พี่จะลองแตะเข้าไปอีกทีหนึ่งปึ๊ก คราวนี้มาแล้ว อันนี้คือไปแล้ว
มาละนี่
นี่
เข้ามาเลย
เข้ามาเลยฮะ
แล้วอีกคลิปหนึ่งอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง มันกำลังรันอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
มันจะบอกว่ามีกี่อันเนาะ
สองนี่ไงอ่ามาแล้วสองคลิป
อ่า มาแล้วสองปุ๊บเด้ง
นี
งึบ
่
นี่
แล้วคำถามก็คือไอ้ไฟล์ที่โยนเข้าไปมันไปอยู่ตรงไหน มันเข้าไปอยู่ในไดดี
ได้ดี
แล้วก็หัวเว่ยแชร์ โฟลเดอร์หัวเว่ยแชร์แล้วก็จะมี
อ่า
One Hop นี่
อือฮึ
คลิปเข้ามาอยู่ในนี้ครับ สมมุติว่าเราอ่ะตัดต่อเรียบร้อยแล้วเซฟออกมาอีกชื่อหนึ่งเราตั้งชื่อใหม่นะฮะว่าเป็นลิ้นจี่ก็ได้
อ่า
แล้วบอกอยากจะเอาลิ้นจี่เนี่ย transfer กลับเข้ามาในโทรศัพท์ แล้วใช้โทรศัพท์อัพหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้
อืม
วิธีการก็คืออ่ะบางทีเราไม่รู้เราก็ double click ขึ้นไปอย่างนี้ แบบนี้คือ transfer ไม่ได้
อืม
คุณจะต้องเปิดด้วยโปรแกรมหัวเว่ยคุณต้องคลิกขวา แล้วคุณก็บอกว่าเปิดด้วย แล้วคุณเลือกหัวเว่ย Image Viewer มันจะหน้าตาเหมือนตอนที่เรา transfer ไปแหละ
อือฮึ
เนี่ยซึ่งไฟล์นี้ชื่อว่าลิ้นจี่นะ พอเราเปิดด้วยหัวเว่ย Viewer ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม
สิ่งที่ผมจะทำก็คือเลือกไฟล์ที่หัวเว่ย Viewer รอไว้แล้วนะ
อืม ไฟล์นี่ไง
แบบนี้นะชื่อลิ้นจี่นะ
เอ็นจี
แล้วผมก็เอาโทรศัพท์เนี่ยไปแตะตรงหัวเว่ยแชร์
อ่า แต่ที่เดิม
โป๊ะเนี่ยมันจะดังกระดุก นี่ครับ
ไม่มันจะมีรูปไหม
ส่งมาแล้ว นี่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 ดูนี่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 
วิดีโอมันจะเป็นอย่างนี้ ไหลไหลขึ้นไป
นี่มีตรงนี้ด้วยที่มือถือไหลเข้ามาแล้ว
เออไหลเข้ามา
อ่า นี่คือกราฟิกมานะฮะ ถามว่าไปอยู่ไหน ดูในแกลเลอรี่กันปั๊บ
มาแล้ว
นี่ครับปั๊บ โอเคนี่มันชื่อว่าลิ้นจี
นี่ ใช่
อันนี้คือ Ecosystem ของหัวเว่ยที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น มันทำงานกันแบบนี้เลย ผมสรุปเลยนะ ผมมองว่าเป็นโทรศัพท์ที่คุ้มค่ามาก ถ้าใครคิดจะเอามันไปเป็นโทรศัพท์ที่ทำคอนเทนต์มันทำได้ ด้วยราคาที่มันประหยัด ราคาไม่ถึงหมื่น แต่คุณภาพการถ่ายออกมาได้ขนาดนี้ ผมให้ผ่านนะ
อืม
ถือว่าคุ้มค่า เพียงแต่ว่าจุดอ่อนเนี่ย มันก็เพียงแค่ หนึ่ง การถ่ายวิดีโอไม่มีกันสั่น คุณควรจะต้องมี gimbal หรือไม้กันสั่น อาจจะเป็นชื่อหยุน Smooth คิว สาม ก็ได้ ราคาก็ไม่ได้สูง เอามาติดกับมันแล้วปลดล็อกศักยภาพเรื่องนี้ไปเลย คุณภาพภาพมันออกมาดีแล้ววิดีโอมาดีแล้ว
อืม
ปลดล็อกตรงนี้ซะ สอง เรื่องเสียง ถ้าอยากให้เสียงชัด ไปซื้อไมค์ wireless หรือไมค์ลาวเลียสายก็ได้แล้วแต่งบประมาณของคุณ เสียบเข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี ซี อันนี้ แล้วก็ใช้มันเป็นกล้องถ่ายคอนเทนต์ดีๆได้เลย อันนี้คือเรื่องข้อจำกัดที่เราสามารถฝ่าขีดจำกัดตัวนี้ได้ด้วยการไปซื้ออุปกรณ์อื่นมาใส่เพิ่ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยพื้นฐานของเซ็นเซอร์รับภาพ ไม่ว่าจะเป็นโหมด High Res เอ่อโหมดถ่ายกลางคืน หรือว่าโหมดเบลอหลังโหมดถ่ายปกติอะไรเงี้ย
อืม
เลนส์ wide main ของเขาเนี่ยทำได้ดี ต้องยอมรับเลยว่ามันคุ้มไอ้ตรง wide main เนี่ยแหละ โดยเฉพาะพี่ก้าวเนี่ยจะว้าวกับโหมด High Resolution มาก เพราะว่ามันเห็นเลยว่ามันเก็บ detail ได้ดีจริงๆ เนี่ยครับตัวนี้
ด้วยราคานี้
ด้วยราคานี้ไง
ค่อนข้างประทับใจเลย
คือยังไงต้องพูดถึงคำว่าราคา เพราะว่าคุณต้องไม่ลืมว่าราคามันอยู่ในระดับผู้เริ่มต้นใช้โทรศัพท์เลยนะสำหรับน้องๆหนูๆ
อืม น้อง
เออ น้องๆหนูๆมัธยมที่อยากจะเริ่มต้น
ๆโอเค อยากเริ่มต้นทำคอนเทนต์
ผมมองว่าเป็นกล้องสำหรับผู้เริ่มต้นที่ไม่อยากลงทุนมาก เป็นกล้องที่คุ้มค่าตัวหนึ่งเลย
อืม
ตามนั้นเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ